สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ก้าวไกลแถลงยืนยัน เปิดทางเสนอชื่อแคนดิเดตเพื่อไทย นั่งนายก เปิดทางเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล เดินหน้ายุติการสืบทอดอำนาจของขั้วเดิม เดินหน้ายุติการสืบทอดอำนาจของขั้วรัฐบาลเดิม วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 นายชัยธวัช ตุลาธนะ เลขาธิการพรรคก้าวไกล แถลงข่าวความคืบหน้าการเจรจาจัดตั้งรัฐบาล เริ่มด้วยถ้อยแถลงว่าการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นการประกาศเจตจำนงของประชาชนที่ชัดเจนว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลด้วยการลงคะแนนเสียงเลือกพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย จนชนะเป็นอันดับ 1 และอันดับ 2 ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคอันดับหนึ่ง คือการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ให้สำเร็จ เพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิม แต่ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาสถานการณ์ทุกอย่างชี้ชัดว่าทุกองคาพยพทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยม การเมืองจารีต ทุนผูกขาด และสถาบันองค์กรต่างๆ ที่เป็นบริวารแวดล้อม ทั้งหมดไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ไปเอาเรื่องมาตรา 112 มาบังหน้าและอ้างความจงรักภักดีมาปะทะกับการเลือกตั้งของประชาชน ส่วนประเด็นมีลุงไม่มีเราเป็นจุดยืนที่ชัดเจนของพรรคก้าวไกล ซึ่งยังชัดเจนตามเดิม ตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชน เราคงไม่เสียสัจจะเรื่องนี้ พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปตามมติมหาชนจริงๆ ผลักดันให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่ยุติอำนาจของขั้วรัฐบาลเดิมให้ได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ